โอ๊ยทำไงดีเนี่ย มี Excel ตั้งหลายไฟล์ ไม่รู้จะเอาข้อมูลไปใช้ใน MATLAB ยังไงดี
โอ้ยง่ายนิดเดียว MATLAB เขามีแอปนำเข้าข้อมูลแถมเขียนโค้ดให้เราอีก สร้างฟังก์ชันได้ด้วย
เฮ้ย จริงปะเนี่ย ทำให้ดูหน่อยดี
ได้มาโชว์เลย นี่สมมุติว่าเรามีไฟล์ Excel นี่ใช่ไหมของพี่เนี่ย เออ เห็นปะไฟล์ Excel ของเราอ่ะเยอะมาก แต่ละข้อมูล วิธีการนำเข้าง่ายมากเลยเห็นปะเนี่ยมีปุ่ม import data ด้วยกดคลิกตรงนี้ได้เลย เราจะก็เลือกไฟล์ Excel ของเราได้เลยนะที่อยู่ในโฟลเดอร์เฮ้ยหรือว่าง่ายกว่านั้นเรากดคลิกไฟล์ Excel ด้านข้างตรงนี้เลยดับเบิลคลิกไปเลยนะ มันก็จะเปิดหน้าต่าง import data ข้อมูลขึ้นมาให้เราเลย เนี่ยเราสามารถเลือกคอลัมน์ของไฟล์ Excel ที่เราจะเอาเข้ามาได้เลยนะ หรือว่ากดคลิกข้างบนนี้เลยนะ initial range ตรงนี้ค่าเริ่มต้นนะจ๊ะ เนี่ยเห็นปะหัวข้างบนเนี่ยมันจะเอามาเป็นตัวแปรให้เราเลยนะ อย่างง่ายง่ายนิดเดียว จากนั้นนะ ถ้าเราจะ import data นะ เรากดติ๊กถูกตรงนี้ได้เลย นี่จะมันจะขึ้นมาบอกเลยว่าตัวแปรนั้นได้ถูก import ไปแล้ว มีอีกมีอีกมีอีกวิธีของตัว MATLAB นะ เราสามารถเลือก output type ได้ด้วย กดคลิกเป็น column vector ก็ได้นะ ถ้าพี่จะเอาเข้า column vector แล้วพี่ก็กดคลิก import ได้เลย เนี่ย มันก็จะ import ตัวแปรต่างๆ เข้าไปเป็น column vector ของเรา สังเกตไหมเห็นว่ามาดูนี่ในหน้าตัว Excel ของเราเนี่ยทำไมมันมีพื้นหลังสีเหลือง แล้วก็สีฟ้าด้วย ไอตัวสีเหลืองนี้แหละมันคือข้อมูลของพี่ไงที่มันเป็นข้อมูลว่างเปล่า ในตัวข้อมูล Excel ของพี่ MATLAB เองอ่ะเขาสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะเอาตัวที่ไม่สามารถอ่านได้ unimport cell เนี้ยแทนด้วยค่าอะไร ใส่เป็น nan non a number ก็ได้นะ หรือพี่จะใส่เป็นศูนย์ก็ได้ แล้วแต่พี่เลย พี่สามารถเลือกได้เลย จากนั้นเรามาดูกันเถอะว่า พอเวลาตัวแปรเรา import เข้า MATLAB แล้วจะมีหน้าตาแบบไหน นี่ไงในช่อง workspace เห็นไหมพี่มันขึ้นมาหมดเลย นี่นี่เป็นไฟล์ Excel ของพี่ที่พี่ import เข้ามาโดย import to เมื่อสักครู่นี้ แต่มีอีกวิธีหนึ่ง ถ้าพี่อยาก import มาหลาย ๆ ไฟล์เนาะ พี่สามารถสร้างฟังก์ชันได้เลย คราวนี้พี่มีไฟล์ข้อมูลอันใหม่มา พี่ก็แค่เปลี่ยนชื่อไฟล์ สร้างฟังก์ชันง่ายนิดเดียว พี่กลับมาที่หน้าเดิม import เลย พี่เห็นตัว drop down menu ตรงนี้นะ พี่กดคลิกลงมาเลย แล้วก็กด generate function ได้เลย มี generate script ด้วย แต่ว่าเรา generate ไปเป็นฟังก์ชัน นี่เห็นไหม มันก็จะเขียนโค้ดฟังก์ชันต่างๆ ให้เราเลย ข้างในก็จะเป็นข้อมูล ตัวแปรตามข้างบนหัวคอลัมน์ของเรา นี่มีข้อมูลต่างๆ แล้วเขาก็มีคอมเมนต์ให้อีกนะ ว่าแต่ละอันคือค่าอะไร มาเดี๋ยวเรามาลอง import ไฟล์ใหม่ของเรากัน เออ เราเซฟ อย่าลืมเซฟตัวฟังก์ชันของเราเนาะ เราเซฟไปว่าชื่อว่า import file จากนั้นเราใช้keyword นี้เลย พิมพ์ import file ของเราแล้วก็ตามด้วยข้อมูลชุดใหม่ เห็นไหม เรา enter ปุ๊บ เราก็จะ import ไฟล์อันใหม่เข้ามาที่ MATLAB ของเราเรียบร้อยแล้ว อย่างนี้ง่ายนิดเดียว อ่ะเดี๋ยวแถมให้อีก มีอีก มีอีก ถ้าเราจะพอตกราฟ ข้อมูลที่เรา import เข้ามาทำยังไง เรากดคลิกที่ตัวแปรใน Workspace ของเราง่ายนิดเดียวเลย นี่ เราจะพลอตความสัมพันธ์ระหว่างแรงม้ากับ เอ็ม พี จี เรากดคลิกที่แถบพลอตด้านบน เห็นไหม เราคลิกพลอตกราฟได้หลากหลายรูปแบบเลยเพื่อดูความสัมพันธ์ต่างๆ ของตัวข้อมูล Excel ของเรา นี่บอกแล้วง่ายนิดเดียว แล้วเขายังเขียนโค้ดให้เราอีกเห็นปะ ใน Command Window จะมีโค้ดโผล่ขึ้นมาอัตโนมัติเลย นี่แหละวิธีการใช้งาน MATLAB
เฮ้ย จริงเหรอ ใช้ MATLAB นี่ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะโอ้ย